สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ตอนนี้ เล็กสิมาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เบิ่งจ้า พอดีมื้อนี้วันพระไปวัดมาแล้วแต่งตัวงามๆเลยบ่อยากถอดเนาะจ้าเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งชุดนี้เลยเนาะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า นี่กล้องอาจจะอยู่ไกลเด้อจ้าแต่ว่าเพื่อว่ามันเห็นทุกอย่างเนาะจ้าเล็กสิเฮ็ดอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เบิ่งแล้วก็เดี๋ยวขอพูดสองภาษาเลยนะคะ บางคนก็ฟังอีสานไม่รู้เรื่องเนาะก็เดี๋ยวจะทำให้ดูในส่วนฟังดีๆนะคะ หลายคนจะแบบว่าพูดว่า สำหรับคนไม่มีหัวเชื้อล่ะทำยังไงเนี่ยฟังเลยเดี๋ยวเล็กทำให้ดูนะว่าทำอย่างไรไปดูกันเลยจ้า มาดูนะคะ อุปกรณ์ก็คือมีถ้วยมีช้อนนะคะสำหรับตีอาหารให้เข้ากันดีนะเล็กวันนี้เล็กจะใช้ไข่3ฟอง ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่นี่ไข่อินทรีย์ด้วยนะ ไข่อินทรีย์ด้วยเดี๋ยวเล็กจะลงคลิปให้ดูนะคะ ไปถ่ายไว้แล้วล่ะที่เป็นคอกไก่อินทรีย์เขาทำยังไงนะคะ ดีมากเลย ไข่ไก่3ฟอง มาแล้ว <laughs> มาแล้ว เหมียวมากวน นี่3ฟองเนาะทีนี้ ก่อนจะใส่น้ำปลาก่อนที่ช้อนมันจะเปียกนะคะ เราใส่ของแห้งก่อนเนาะ ผงชูรสนะคะ นี่คือช้อนแกง ดูดีๆนะคะ อัตราของเล็กคือจุลินทรีย์สีสวยมาก2ไข่ไก่3ฟองคือใช้ผงชูรสนะคะ3ช้อนแกงเมื่อกี้ปิวหายไปด้วยกับลม <laughs> โอเค วางไว้นี่นะคะ แล้วก็น้ำปลา โอ้ยโอ้อ้อนจังเลย อย่าทำหกนะเหมียว น้ำปลานะคะ กะประมาณ3ช้อนแกง เสร็จแล้วเหมือนเราจะเจียวไข่เลย ตีเลยค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ เหมียว ตีค่ะ ตีให้นะคะ ที่สำคัญเลยคือให้ผงชูรสละลาย ใครไม่ขี้เกียจก็เอาไปปั่นนะคะ แต่อันนี้เล็กชอบแบบออกกำลังกายข้อมือออกกำลังกายมือด้วยเหมียว <laughs> มานอนอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย แต่ว่า กล้องมันมองไม่เห็นเนาะ โอเค ทีนี้ กินไม่ได้หรอก กินไม่ได้ ขออนุญาตเอา ไว้ตรงนี้นะคะ วางไว้ตรงนี้มาดู นี่ค่ะ สูตรนี้สำหรับคนไม่มีหัวเชื้อนะ อันนี้คือเป็นน้ำ ประปานะคะ น้ำประปาที่เล็กเปิดใส่ขวดไว้ประมาณ 3 วันนะคะ แต่ว่าอันนี้เล็กทำให้ดูสำหรับคนที่ใช้น้ำประปาทำนะคะ แต่น้ำบ้านเล็กน่ะคือเล็กใช้เครื่องกรอง ก็คือในเครื่องกรองอ่ะมันจะไม่มีคลอรีนนะคะ เนื่องจากถ้าใส่คลอรีนลงไปคือเครื่องกรองน้ำอ่ะมันจะพังเร็ว เขาก็เลยไม่มีคลอรีนนะคะ เราก็พอใส่เครื่องกรองนะน้ำบ้านเล็กก็คือพอมันผ่านเครื่องกรองคลอรีนที่เขาใส่กับน้ำประปามันก็จะออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคืออธิบายนิดนึงว่าจุลินทรีย์ที่เล็กทำอ่ะ คือถ้าไม่เติมหัวเชื้อน่ะ ประมาณวันที่4ก็แดงแล้วนะคะ วันที่7นี่แดงเลย วันที่10นี่สีแดงเท่ากับใส่หัวเชื้อเลยนะคะท่านผู้ชมคืออธิบายนิดนึงอ่ะ เปิดไว้แล้วนะคะ ใครจะใช้น้ำดื่มน้ำแร่ในเซเว่นก็ได้นะ ให้เอาน้ำจากหลายๆแหล่งน้ำมาทำนะคะสำหรับคนไม่มีหัวเชื้อดูนะคะ ก็เราทำอาหารแล้วเนาะ เติมอาหาร นี่นะคะที่เราตีเมื่อกี้นะคะ ลง1ช้อน ทำแบบนี้เลย แล้วก็ ปิดฝาค่ะ เว้น ช่วงไว้ด้วยนะคะ อย่าใส่น้ำเต็มนะ เนี่ยค่ะ ให้มีอากาศเข้าไปด้วยนี่ไงก่อนที่เราจะปิดฝานะคะ มันก็จะมีช่องให้อากาศอยู่นะ แล้วเราก็เขย่าค่ะ เขย่านะคะ นี่ แบบนี้เลย ทีนี้เราก็ตั้งไว้ที่ แดดรำไรแดดครึ่งวันก็ได้นะคะ หรือในช่วงแรกตั้งไว้แดดทั้งวันก็ได้นะ แล้วก็คนที่ไม่ใส่หัวเชื้อก็คือขยันนิดนึงมาเขย่านะคะ วันละประมาณ10 ครั้งขึ้นก็ได้แบบนี้ แล้วเราก็วางตั้งไว้พิงขอนไม้แบบนี้หรือจะนอนก็ได้นะคะ ก็มาเขย่านะ แล้วทีนี้ก็เปิดฝาบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแก๊สนะคะ มันจะทำให้แบบขวดตึงระเบิดได้นะคะ อันนี้เล็กก็เคยมาแล้วนะ เราก็เปิดให้แก๊สออกนะคะ แล้วก็ปิดไว้นะ นี่ก็ตากแดดไว้บอกแล้วนะคะสำหรับของเล็กอะวันที่4วันที่7วันที่10นี่คือแดงแดงสวยเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นแหล่งน้ำของเรานะ แล้วก็ มาดูสูตร ที่ ใส่หัวเชื้อนะคะ นี่ 1ช้อนเหมือนกันอาหารนะคะ แล้วก็นี่หัวเชื้อของเล็กนะคะ แดงอมม่วง แดงเข้มนะคะ ใส่จริงๆอ่ะใส่ลงไป1ช้อนแกงก็ได้นะ หัวเชื้อสำหรับคนที่มีน้อยนะคะ แต่อันนี้เล็กต้องการให้แดงไว คือมันใช้เยอะนะคะ ต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ ด้านหลังกล้วยนะคะ กล้วยมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย คือทำเท่าไหร่ก็ไม่พอทำไมเล็กชอบทำปุ๋ย ว่าเล็กรักดิน รักพระแม่ธรณีนะคะ ก็คือแหล่งกำเนิดของต้นไม้ผลไม้มันเบอร์รี่กล้วยอะไรต่างๆ มะม่วงเนี่ยใต้ต้นมะม่วงนะคะ มะพร้าวด้วย คือ ดินน่ะเขาให้อะไรเราเยอะนะคะ ก็เลยจะตอบแทนดินโดยการบำรุงดิน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะบำรุงต้นไม้ให้สวยเท่านั้นนะคะ ก็คือบำรุงดินด้วย และก็ล้างพวก เคมีนะคะ ปุ๋ยต่างๆเนี่ยมันอาจจะมี สารปนเปื้อนอยู่ในนั้นในดินนะคะ หรือนาเราไม่ใส่นาคนอื่น คือฝนตกมันช้าล้างมาใช่ไหมคะ พวกโดยเฉพาะ ป่ามันป่าอ้อยอย่างนี้นะคะ ที่เขาฉีด คือเขาต้องแบบว่า ยังไงล่ะ ควบคุมไอ้หญ้านะคะ ควบคุมหญ้าเนาะ คุมหญ้าไว้อะเขาต้องฉีดไม่ให้มันมีหญ้าใช่ไหม บางทีฝนมันช้าล้างมาที่ของเราเนี้ย เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะ เอาไปรดราดนะคะ เนี่ยมันจะช่วยล้างเคมีในดินด้วยนะคะ ประมาณระยะเวลาในการล้างก็นานอยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ดีกว่าไม่ใส่เนาะ 3-5 ปีนะ มันก็จะทำให้ดินเราดีขึ้น ปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็ทำให้ดินของเราเนี่ยคือจากแน่นๆเหนียวๆดินดานดินอะไร ให้เอาไปใช้ผสมกับปุ๋ยคอก เศษใบไม้ เศษ ใบไผ่อย่างนี้นะคะ เนี่ยใส่ผสมกันลงไปเลยนะ รดราดดินไว้เลยดีมากนะคะ โอเค นี่คือสูตรที่ ใส่หัวเชื้อเนาะกับไม่ใส่นะคะ ดูเนี่ยค่ะ สีที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้คือไม่มีหัวเชื้อก็ทำได้ นี่มีหัวเชื้อนะคะ ทีนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเล็กไปเอา ขวด6 ลิตรมาทำให้ดูนะคะ ดูก่อนนะ แบต9 นาทีแล้วแป๊บหนึ่ง อันนี้ขวด6 ลิตรนะคะ เอาน้ำออกก่อน โอเค ใส่อาหาร 4 ช้อนนะคะสำหรับคนที่จะขยายขวด 6 ลิตรนะคะ 3 4 นี่ แล้วก็ สำหรับเล็กนะ ขวดนี้ขวดใหญ่เล็กต้องการใส่หัวเชื้อนะคะ เทลงไปเลย ถ้าใครไม่ใส่ยังไม่มีหัวเชื้อแนะนำให้ทำขวดเล็กนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะแดงไวอ่ะอยู่ในพื้นที่แคบๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ขวดสีขุ่นๆหน่อยอ่ะยิ่งแดงไวนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะ เดี๋ยวแบตเล็กหมดก่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเล็กไปทำ